สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผม โอเค วันนี้มาต่อกันนะฮะ สำหรับวันนี้หัวข้อที่หยิบมาพูดคุยกับเพื่อนก็คือ ลิ้นพันนิดนึง อุปนิสัยทั้ง7นะฮะของบุคคลไร้ประสิทธิภาพเนาะตามชื่อคลิปนะฮะ จากงานวิจัยที่ผ่านการประเมินนะครับโดยบุคลากรและก็ ในแวดวงหลายร้อยชิ้น ก็เป็นที่แน่นอนนะว่าเราไม่ได้เก่งนะฮะมากหรือแม้แต่เก่งพอในระดับที่พอใจนะฮะ ในการแยกแยะว่าใครพูดจริงนะฮะ อย่างไรก็ตามครับแม้มีหลักฐานยืนยันมากมาย ถึงเพียงนั้นแต่ว่าผู้จัดการกองทุนนะครับก็ยังเสียเงิน ของลูกค้า ของตนเองนะครับโดยใช้เหตุไปกับการเจาะลึกเรื่องคุณภาพและก็พฤติกรรมของผู้บริหาร ของบริษัทที่เป็นเป้าหมายของการลงทุนนะครับ คราวนี้เนี่ยเราอยากจะ เชื่อมากกว่า ว่าการพบปะ ผู้บริหารบริษัท การต่อหน้า เวลาที่รับประทานอาหารด้วยกันนั้นเนี่ยแล้วก็ดูท่าทีของกันและกันนั้นเนี่ยจะมีประโยชน์อยู่บ้างนะมันก็อาจจะเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่เข้าใจได้ว่าเรามักจะคิดว่าเราสามารถตัดสินลักษณะของคนนะฮะ สามารถใช้คำต่อท้ายชื่อตัดสินอนาคตของบริษัทและก็ใช้การพบปะตัดสินคนที่ทำให้บริษัทประสบความสำเร็จนะครับน่าจะเป็นสิ่งที่น่าเสียดาย ที่นั่น คือการหลอกตัวเองนะครับและก็เป็นการสูญเวลาและก็เงินทองอย่างเปล่าประโยชน์ คราวนี้มาพูดถึงหนังสือเล่มหนึ่งนะครับหนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า Why Smart Executive For นะครับ ของ Sydney Finkelstein เนี่ยจริงๆผมลอง search ใน Google เขาบอกว่าเป็นชื่อนี้นะฮะซิดนีย์ฟิงเกอร์สไตน์นะครับแต่ว่าในหนังสือเขาแปลว่าซิดนีย์ ฟิงเกอร์สตินนะฮะถ้างั้นผมอ่านชื่อตามหนังสือแล้วกันเนาะ คุณลุงซิดนีย์นี่นะฮะแกก็บอกว่าแกตั้งใจที่จะเป็น แนวทางสำหรับการมองหา ผู้นำองค์กรนะที่จะนำพาบริษัทของตนเองเนี่ยสู่ความหายนะ ในขณะที่หนังสือธุรกิจทั่วไปนะครับเชิดชูอุปนิสัย เชิงบวก ของเหล่าบรรดานักธุรกิจนะฮะ แต่ว่าฟิงเกิลสตินเนี่ยกลับเดินสวนทางนะครับโดยที่ การพยายามมองหาลักษณะที่เป็นอุปสรรคที่ผู้นำแห่งความล่มจมมีเหมือนกันนะ ผู้เขียนก็บอกว่าโอเคถ้างั้นผมสรุปมาให้เพื่อนได้ฟังนะ7ข้อด้วยกันเนาะหนึ่งก็คือพวกเขามองว่าตัวเองนั้น และบริษัทเนี่ย มีอิทธิพลนะครับเหนือสภาพแวดล้อมของตนเองนะ สองก็คือพวกเขาแสดงออกต่อบริษัทอย่างชัดเจนว่า ไม่มีเส้นแบ่งที่ชัดเจนระหว่างผลประโยชน์ส่วนตัวของพวกเขานะกับผลประโยชน์ของบริษัทก็คือ ติดกันเลยอ่ะแยกกันไม่ออกนะ อันที่3ก็คือพวกเขาดูเหมือนรู้คำตอบสำหรับทุกเรื่อง อันที่ 4 พวกเขาจะตัดคนนะที่เห็นต่างจากวิสัยทัศน์ของพวกเขา ทิ้งไปอย่างไร้ปราณี และข้อที่ 5 พวกเขามีโฆษกของบริษัทนะและก็ใช้เวลามากมายไปกับการรักษาภาพลักษณ์ของบริษัทนะ ข้อที่ 6 พวกเขามองปัญหาร้ายแรงว่าเป็นอุปสรรค ชั่วคราวที่ต้องกำจัดทิ้งนะและก็ข้อที่ 7 เป็นข้อสุดท้าย พวกเขาชอบขุดกลยุทธ์เก่าๆนะที่เคยทำให้พวกเขาเนี่ยประสบความสำเร็จขึ้นมา เอากลับมาใช้ใหม่นะครับซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันคือคนละยุคคนละสมัยกันเนาะ ฟิงเกอร์สตินนะครับจึงยกตัวอย่างของ WorldCom Tyco นะครับและก็ AOL Time Warner เพื่อยืนยันประเด็นที่เราทุกคนเนี่ยเชื่อเหมือนกันนะครับนั่นก็คือเผด็จการเป็นเจ้านายที่แย่มาก แม้หนังสือของฟิงเกอร์สตินนะถูกเขียนขึ้นในปี 2004 แต่สมมุติว่าเราสามารถนำทั้ง 7 ข้อนั้นนะครับไปใช้ในวันที่ 1 เมษายน ปี 1976 นะครับอันเป็นวันที่ก่อตั้งบริษัท Apple Inc. นึกภาพว่าคุณเป็นนักวิเคราะห์ผู้กล้านะฮะจาก Mega Fund LP ที่มีหน้าที่ประเมินทักษะ ความเป็นผู้นำของสตีฟ จ็อบส์ โดยใช้ 7 ข้อข้างบนที่ผมเพิ่งเล่าไปนะเป็นเกณฑ์ ซึ่งนี่ก็คือสตีฟ จ็อบส์คนเดียวกับที่ชี้ตัวพนักงานแล้วไล่ออก ในการประชุมทั้งบริษัทนะครับ คนเดียวกับที่ ไม่มีความรักให้ลูก และก็จ่ายเงินค่าเลี้ยงดูเพราะการตรวจ DNA ชี้ว่าเขาคือพ่อเด็ก และก็เป็นสตีฟ จ็อบส์คนเดียวนะครับที่ใช้วิธีดึงคนมาทำงานด้วยการบอกคู่แข่งของเขาไปว่า คู่แข่งเขาคือซีร็อกนะฮะ ทุกอย่างที่คุณทำมาตลอดทั้งชีวิตเนี่ยมันห่วยแตกดังนั้น ทำไมคุณไม่มาทำงานให้ผมล่ะนะ ไม่ต้องสงสัยว่าถ้าได้พบกับจ็อบ คุณจะมีข้อสรุปว่าเขาเป็นคนที่สุดยอด แต่การใช้แนวคิดของ ฟิงเกิลสตินนะ7ข้อที่ผมเพิ่งเล่าไปเนี่ย จะทำให้คุณนั้นไม่ยอมรับในศักยภาพ การเป็นผู้นำของเขา จึงเป็นไปได้ว่าคุณจะตัดสินใจไม่ลง กับ ตัดสินใจไม่ลงทุนนะผมพูดอ่านตกไปคำหนึ่งเนาะ จึงเป็นไปได้ว่าคุณ จะตัดสินใจไม่ลงทุนกับ Apple นะโดยอาศัยสัญชาตญาณในการพิจารณาผู้นำที่ดีประกอบกับที่ผู้นำคนนั้นเนี่ยมีครบทั้ง7ข้อข้างบนนะซึ่งนั่นก็ทำให้คุณเนี่ย พลาด ผลตอบแทน 31,590% นับจาก การได้พบกับจ็อบในวันนั้น จนถึงเดือนกรกฎาคมปี 2015 นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนั้นนะครับ สิ่งที่เราเรียกว่า อุปนิสัยที่ เป็นของบุคคลที่ไร้ซึ่งประสิทธิภาพนะฮะ ผมว่ามันไม่ได้มีแค่ตรงนี้ตรงเดียวนะฮะมันยังมี ส่วนอื่นที่มาเกี่ยวข้องที่จะทำให้บริษัทนั้นไปต่อได้นะครับ คราวนี้ อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับที่ผมก็ลองไปหาข้อมูลมาเนาะ ก็ขอหยิบมาเล่าให้เพื่อนได้ฟังในวันนี้นะครับ ถ้า เป็นเรื่องของ7อุปนิสัยเนี่ย มันก็จะมีอีก7อุปนิสัยหนึ่งนะ ที่เรียกว่าก็เป็นเรื่องของคนที่ไร้ประสิทธิภาพเหมือนกันเนาะ ก็จะมีเขาพูดถึง1ก็คือรอให้ ปัญหามานะครับแล้วค่อยแก้2ก็คือตำหนิคนอื่นนะครับแล้วก็ไม่ยอมรับผิดนะก็คือการเป็นการชี้นิ้วออก3ก็คือการตั้งเป้าหมายที่ไม่ชัดเจนนะครับโมโมซั่วๆไป4ก็คือการยึดความสำคัญของงาน ไม่ถูกต้องนะ5ก็คือขาดการฟังและก็การสื่อสารที่ดี6เน้นเอาประโยชน์จากคนอื่นก่อนนะครับและก็7ก็คือการไม่พัฒนาตัวเอง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นในลักษณะไหนนะครับ อุปนิสัยเนี่ยมันก็เป็นตัวหนึ่งนะที่ เป็นทั้งตัวที่คอยหล่อหลอมเรานะครับ แล้วก็เป็นทั้งชีวิตและจิตใจของเราด้วยนะฮะนิสัยมันไม่น่ากลัวเท่าสันดานนะสันดานเนี่ยแกะไม่ออกนิสัยยังพอปรับได้นะแต่ว่าถ้าเป็นสันดานแล้วคือ ยังไงก็อย่างนั้นนะฮะ คราวนี้ผมอยากจะถามเพื่อนๆกลับเหมือนกันว่าในกรณีที่เพื่อนๆเนี่ยเป็น ผู้กล้าจากเมกะฟัน LP นะฮะ ที่ก็มีหน้าที่ในการประเมินทักษะความเป็นผู้นำของสตีฟ จ็อบส์ในวันนั้นนะในวันที่1เมษายนปี 1976 เนี่ยเพื่อนๆจะกล้าลงทุนไหมนะกับคนที่มีชื่อว่าสตีฟ จ็อบส์ เนาะ น่าสนใจนะน่าสนใจ ถ้านอกเหนือไปจาก อุปนิสัยนะทั้ง7ที่เล่าให้เพื่อนได้ฟังแล้วนะฮะ ยังมีอะไรที่เป็นข้อดีบ้างล่ะ ของสตีฟ จ็อบส์นะฮะ โอเคคราวนี้ ฟิงเกอร์สตินนะฮะ ที่ผมอ่านชื่อเข้าไปเนี่ย เขาก็เป็นนักวิชาการด้านการจัดการเนาะ แล้วก็เป็นผู้นำนะครับซึ่งก็มีผลงานที่โดดเด่นเช่นหนังสือ Why Smart Executive Fall ซึ่งก็ กล่าวถึงสาเหตุนะที่ผู้บริหารที่ฉลาดฉลาดเนี่ยล้มเหลวแล้วก็เป็นปัจจัยที่ทำให้บริษัทใหญ่ๆเนี่ยล้มเหลวแนวคิดของเขาเนี่ยก็มุ่งเน้นไปที่การศึกษาเกี่ยวกับความผิดพลาดในการบริหารจัดการนะครับและก็เขาก็ยังแนะนำวิธีการหลีกเลี่ยง ข้อผิดพลาดเหล่านั้นด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนี่ไง7อุปนิสัยทั้ง7ของบุคคลไร้ประสิทธิภาพนี่นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจะมีบริษัทเป็นของตัวเองนะ เราก็ควรจะแยกให้ออกว่าอันไหนคือเงินเดือนของเรานะครับอันไหนคือกำไรของบริษัท ถ้าไม่งั้นมันก็จะมั่วซั่วกันนะครับและสุดท้ายก็บริษัทก็จะไปต่อไม่ได้ นะฮะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีหัวข้อหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับเขาพูดถึง CFO นะ CFO เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวมาพูดคุยกับเพื่อนๆอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวจะลองตัดแล้วก็ อัพลงให้เพื่อนได้ดูกันนะครับแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ